เฮ้ย บักทอง มึงไม่เห็นหนังอยู่นี่วะ
กูก็มาเบิ่งหมู่สูเนี่ยว่าเฮ็ดหยังกันอยู่
แล้วไปทางใดมาละอ้าย
เข้าไปซอยหลวงพ่อนำเงินผ้าป่ามา
เอ้าแล้วมึงหลอยเงินผาปลามาจากพันวะ
สองพันห่วย เฮ้ยบักห่านี่ หาเรื่องนรกกินหัวเอาไผสีกล้าเอาบ่มา
หยอกเล่นหยอกเล่น เออ มึงมากก็ดีแล้วเอาจังสิ เดี๋ยวมึง ไปซื้อปลาให้กูแน่จักร้อยนึง
กูบ่แม่นขี้ข้ามึงเด้อ
เออนะขันมึงไปซื้อปลาให้กูน่ะกูสิเลี้ยงเหล่ามึงสุดนึง
ว้าว
แต่ขันมึงบ่ไป กูสิบอกอีฝ่ายเรื่องอีสม
เอ้า มึงมาขู่กูบ่
ตกลงมึงสิไปหรือบ่ไป
เออไปก็ไป
เออ
ไปไปไปมึงสิไปไสก็ไปไป
อ่ะตันฝากอุปกรณ์หาปลาได้ตันนะ
โอ้บักนี่มึงคือมึงใส่กูหลายอย่างแถววะ
ของข่อยน้ำ
เอ้ามึงก็เป็นกับเขาคือกันบ่
ฝากหน่อยเด้ออ้าย ฟ้าว
เอ้าหมู่นี่แหม